ปิดท้ายข่าวบันเทิงวันนี้นะคะต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าอย่าพลาดเด็ดขาด ละครเรื่องทะเลริษยาจะออกอากาศคืนนี้เป็นตอนแรกแล้ว นี่คือละครที่หลายคนตั้งตารอดูนะคะ พี่แท่ง ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกับพี่อ้อมพิยดาเนี่ยเคยร่วมงานกันมาคือละครซิทคอมบางรักซอย9คุณจำได้ใช่ไหม
ครับ
แต่นี่ครั้งแรกคือการมาฟาดฟันเล่นละครดราม่าเข้มข้นด้วยกันครั้งแรก คือที่บอกว่าดราม่าเนี่ยพี่แท่งค่ะที่ดราม่า
อืม
เพราะว่าเขาโดนกระทำจนเขาต้องฟ้องสื่อมวลชนเลยคุณ
เอาเหรอ
เอาจะเป็นยังไงไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่แท่ง ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกับชาวคณะค่ะไปค่ะ
บทสนุกครับเรื่องราวสนุก
เรื่องราวของคุณอ่ะคุณเอกลิน
สนุกสนานสนุกสนานครับนะฮะพล็อตมันสนุกแล้วก็เป็นเรื่องที่ตอนท้ายๆผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะโดนกระทำขนาดนั้น นะฮะ
มันเป็นความเก็บตกของดิฉันเอง
เป็น ผู้ถูกกระทำครับในเรื่องนี้
เดี๋ยวต้องมานี่
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีเมียร้ายขนาดนี้
มานี่
ในบทนี้คือร้ายมากคือทรมานผม เรื่องนี้เนี่ยโดนกระทำครับ
เออ
สาเหตุของความร้ายครั้งนี้จะเป็นเพราะอะไรหมายถึงในจอนะ
ครับ
นอกจอดิฉันไม่เกี่ยวนะคะไอ้ที่ดึงทรงดึงเสื้อนั่นคือเป็นตัวจริง
เหมือน เหมือนพูดไปก็ระแวงไปอะไรเงี้ยจะโดนหยิกตลอดนะ
สาเหตุของความร้ายครั้งนี้จะเป็นเพราะอะไรรอพิสูจน์ด้วยสายตาผู้ชมเองนะคะไม่อยากให้พลาดตั้งแต่ตอนแรกกับละครเรื่องทะเลริษยาออกอากาศคืนนี้ 20:10 น.เป็นตอนแรกค่ะ